และในคลิปนี้เนี่ยเราจะไปลุยตัวแฝงกัน เซ็ตไม่ต้องจัดซื้อแค่บัตรราคาเกือบ 300,000 ก็โอเคอยู่ ตอนนี้บัตรราคาก็อยู่ที่เท่าไหร่วะ กดมาที่เบ็ดเตล็ดนะครับผม แล้วก็เลื่อนลงมาหาคำว่าคีย์การ์ด โอ้โห ราคานี่เลยครับผม ตอนนี้อยู่ที่ 260,000 ต่อใบนะ ก็โอเค ไป โหมดแทรกซึมนะครับ ปฏิบัติการลับพื้นที่ต้องห้าม โอ้โห ไอ้แฝงปืนอะไรวะนะ แล้วสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูก นี่เลย ZGoldTH เว็บเติมเกมราคาถูกไม่ว่าจะเป็นเกม Arena Breakout Genshin Valorant ROV หรือ PUBG Mobile ก็ถูกกว่าเติมเองด้วยระบบอัตโนมัติ และนี่ก็คือ rate ราคาของเกม Arena Breakout สำหรับใครที่อยากจะจัดเนี่ยก็อย่าลืมไปจัดกันเยอะๆนะฮะ ลิงก์เว็บเนี่ยอยู่ใต้คลิป โอ้ย หาห้องไวซะด้วย แล้วเราได้ map คลังแสง ไหนดูซิเกมแรกจะเกิดตอนกี่นาที ฮึบ โอ้โห 16 นาที แถมเกิดตรงนี้ด้วย ทิ้งหมวกก่อน หมวกนี้มันลดการได้ยินเสียงนะครับ กระสุนที่เราได้มาเป็น 855 นะ ผมจะยังไม่เดินนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวขึ้นเสียงหรอวะ อ๋อ ตกใจไอ้บอทเคยเกิดมาแล้วแบบว่ามันมีเหตุการณ์ที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ คือเกิดมากับคนเลยนะครับ แบบเกิดมาปุ๊บเนี่ย เกิดตรงนี้ใช่ไหม คนอาจจะอยู่ตรงนี้เลย มันก็มีให้เห็นมาแล้วนะครับใน stream เฮ้ย
Ready your weapons.
มีคลื่นแดงครับไกลๆ ลงนาว่ะคนดู นะยิงอยู่ เฮ้ยอยู่หรือว่ามันมีมนุษย์อยู่ที่โรงนาวะ ต้องไปเช็คครับ ถ้าเกิดเป็นคนดูมาซื้อบัตรเล่นโหมดนี้เนี่ย ผมก็แนะนำให้ฟาร์มไปหมดเลยนะ ไอ้พวกกล่องพวกเนี้ย ก็คือมันก็มีโอกาส drop ของดีนะครับ เพราะว่ามันก็เป็นโหมด120,000นะคนดู แต่ผมได้ยินเสียงปืนที่เมืองนี้นะครับผม แล้วก็อะไรเนี่ย บอทตุยเต็มไปหมดเลย
Go pick up your mierda elsewhere.
บอทอันนี้ก็บอท อันนั้นมันคืออะไรอะ เราจะเนียนเหรอวะคนดู อ่ะค่อยๆไปแล้วกันนะครับ หลักๆเนี่ยเราต้องหาเงินให้ได้สัก 300,000 ต่อรอบ เพื่อให้มันคุ้มค่าบัตร ถ้ามันเกินไปมากกว่านั้นก็คือกำไร หลักๆก็คือต้องหาศพฟรีนั่นแหละ แต่ถ้าไม่มีศพฟรีเนี่ย อันนั้นคือซวย และไอคนที่อยู่เมืองนี้มันไปไหนแล้วอ่ะ ตอนนี้เงียบมากเลยวะ เอ้าไปยันนู่นแล้วเหมืองคนดู ใช่ปะ มันมีเสียงปืนที่เมืองครับเอาเป็นว่าเราไปลองดูแถวๆเหมืองดีกว่านะครับผมค่อยๆเดินไปครับ stamina เราไม่ได้แบบมียาน้ำกินตลอดเวลาครับ เราเป็นตัวแฝง เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะเล่นให้เหมือนตอนเล่นเป็นทหารรับจ้างเลยแล้วกันนะ เพราะว่า เราแค่ เอ้าไอ้โยโห วิ่งเดี๋ยวรออะไร <laughs> เราแค่ใช้ความสามารถของแฝงก็คือบอทมันไม่ยิงแค่นั้นแหละ แต่เราจะเล่นให้เหมือนมนุษย์ปกติเลยนะครับ ก็เราเป็นมนุษย์ไม่ใช่เหรอวะเขาได้ AO Scanner คนดูดวงอย่างดีเลย เราจะต้องค่อยๆไปนะ แต่อย่างน้อยๆเราก็รู้นะครับว่าเขาอยู่ในแถวเหมืองนั่นแหละ หรือว่าไม่ใช่วะ อ่ะ ลองค่อยๆไปก่อนแล้วกัน โอ้รอบนี้เราไม่มีกระเป๋าด้วย อุ๊ย หูฟังของดีครับ พอใส่ไปปุ๊บก็ลดการได้ยินเสียงสภาพอากาศได้ระดับหนึ่ง เอ๊ะ What is that bro มันคืออะไรอ่ะ บอทยิงอะไรเอ่ย อย่าบอกนะว่าไอคนสแกนผมมันคือตรงนี้หรอ ไม่รู้แล้วอ่ะว่าใครสแกนอ่ะ มันมีเสียงปืน2ที่อ่ะ ตอนนี้อยู่ในช่วงเวลา 12 นาที เราก็ยังรีบไม่ได้นะครับ โอ้เจอละ ผมสาบานผมยิงมาแล้ว3เม็ดคนดูข่าวทุกเม็ดไอ้บ้า แป๊บนึง stamina หมดมันต้องเจ็บบ้างแหละโอ้ไม่ได้ว่ะคอนโดรีบไม่ได้ไม่รีบดีกว่านะครับ เอาเป็นว่าเราค่อยๆเล่นเหมือนเดิมนั่นแหละอย่าไปใจร้อนคือถ้าเกิดเป็นปกติผมก็คงจะวิ่งใส่ต่อไปแล้วนะครับผมแต่ว่าไม่ใจร้อนดีกว่า ค่อยๆไปนะครับผม
Ready your weapons.
แล้วก็เหมือนว่าศัตรูจะใช้ sniper นะ เท่าที่ผมเห็นจากปืนที่เขาสะพายหลังเมื่อกี้ โอ้ข้างใน RPK ว่ะกระสุนเราก็เหลือครึ่งหนึ่งนะครับผม855เองเหรออยากได้สัก A1 อะต้องไปหาจากศพบอทแต่ถ้าเกิดเป็นศัตรูที่เข้าไปข้างในนี่คือเขาเข้าไปไวมากเลยเนี่ย หรือว่าจะมี2ตัว อ่ะเราก็เดินเดินย่องย่องแล้วก็หยุดเพื่อที่จะให้รี stamina ครับนี่แหละครับความลำบาก เฮ้ยข้างในมีบอส อ้าวเท่ากับว่าตอนนี้เนี่ยยังไม่มีใครเคลียร์บอสครับแล้วถ้าผมได้กระสุนดีๆสักหน่อยผมอาจจะต่อกรกับบอสได้แล้วก็ออกได้แบบรวยๆเฮ้ย หนทางแห่งความรวยแต่บอสมันยิงตัวแฝงปะถ้าจำไม่ผิดมันน่าจะยิงปะประตูกลางก็ อ้าวไม่ได้เปิดแสดงว่าเขากลับเข้าไปอ่ะมีสิทธินะหรือว่าคนละตัววะรอ stamina ก่อนเหลือเวลา9นาทีครับศัตรูยังอยู่ด้านในแล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าเขามี dog tag หรือเปล่า ตรงนี้บอทยังไม่ขยับ เราจะเนียนเข้าไปได้หรือเปล่าวะเขาเล่นคลังแสงกันยังไงไม่ยิงบอทวะเนี่ย <laughs> ทำไมเราไม่เจอบอทสักตัวเลยวะนะแบบที่เป็นศพ เฮ้ยได้แล้วทุกคน ตรงนี้มีศพบอท โอ้โหฟองแงะไปแล้วครับ เอากระสุนไปหมดแล้ว เรื่องนี้ยศจะเหลืออะไรอ่ะ เขายังอยู่ข้างในนะครับ RPK MK บอสป่ะ เหมือนจะเพิ่งเคลียร์บอสนะทุกคน อันนี้กระสุนแล้วโอ้โหล่าสัตว์ บ้าบอ อุ้ยประตูไม่ปิด ไอ้ป้าเอ้ยถ้าตานี้จะตายก็ตายเพราะปืนนี่แหละมา เดี๋ยวนะเดี๋ยว มันคงไม่เดินมาหาเราใช่ไหม ยองกลับถอยกลับถอยกลับทุกคน เหมือนศัตรูมันจะเดินมาหาเรา เหมือนมันเคลียร์บอสไม่ไหวอ่ะแล้วแบบ ใช่ปะ เวรกรรม ยิงขาไว้ก่อนครับ หวังว่ามันจะตายนะจะยิงขามันอ่ะคือเราได้กระสุนล่าสัตว์ไง855ก็เหลือน้อยแล้วอ่ะทุกคน เฮ้ยจะเหลือน้อยใช่ว่าจะยิงคนไม่ตายเอาใช้ก่อนแล้วกัน เฮ้ยลูชิบะมาวะแป๊บนึงนะทุกคน แป๊บนึงนะลูชิบะผมมีเรื่องจะเมาแต่แป๊บนึงผมกำลังเล่นเป็นแฝง ผมเจอหน้าบอสแล้วคนดู
มันกำลังจะรวย
ไม่มันไม่เคลียร์บอส โอ้แล้ว smoke เต็มเลย เอาเป็นว่าเราไม่เดินไปดีกว่าทุกคนรอนิ่งๆ เหลือเวลา6 นาทีอ่ะ วัดใจเลยไหมเนี่ยแต่ถ้าเกิดบอสโถมเราคือจบแค่นั้นแหละมาวัดใจ หรือมันก็ตัวแฝงวะ ไม่รู้แล้วว่ะทุกคน โอ้ มันจะขึ้นทางนั้นครับ เก่งอูอายุอะไรเฮ้ย อย่า เอา stamina เรากลับมาเต็มเอาต่อเลยวะล่ะ มันยิงเราบอกว่าบอสอะยิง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 เหมือนจะยิงเหมือนจะยิง <laughs> มันหันหน้ามาอย่างนี้มันคือยิงแน่นอนเฮ้ยเราลงไปวัดกับมันเลยดีกว่าไอ้มนุษย์เอ้ย มาดิอ้าวแล้วมีบอทข้างล่างแสดงว่า ไอ้นี่ก็ตัวแฝงเหรอ เอ้า บอททั้งนั้นเลย เอาอย่าบอกนะมีแต่บอท งั้นรออะไรอ่ะพี่ชายหันหน้ามานี่ไอ้บอทอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆ ผมสัญญาว่าผมยิงหัวมันแล้วไม่ไหวแล้วเหลือ5 นาที ผมสาบานเลยเมื่อกี้ ผมยิงหัวมันจังๆ <laughs> แต่ไม่เข้าเลยว่ะทุกคนต้องเคลียร์แล้วครับ แล้วเราต้องเคลียร์บอสกับกระสุนแค่นี้นะ5 นาทีด้วยโอ้โหเวลาน้อยจัด คือเรานึกว่ายังมีคนอยู่ไง นิดนึงเอากระสุนให้ได้เยอะที่สุดก่อน เวลาจะหมดครับทุกคน เวลาจะหมดเวลาจะหมดเวลาจะหมดไอ้พวกบอสข้างบนเอาไงกับมันดีวะเนี่ย ต้องเล่นแล้วว่ะ เรือนัว ข้ามาแล้ว เอ้ย RPK มานี่มา เรือนัวมานี่มา มาดูกันว่ากำไรหรือเปล่า300,000โอ้ my god กำไรบ้าบออะไร MK มาดิ อย่าเพิ่งตายพยักซี่ อดทนไว้ โอ้โหมันเม็ดเดียวจริงปะเนี่ยมาทางนี้มุมทางตรง มุมทางตรงกับ4 นาทีมีเวลาเคลียร์ไม่กี่นาทีเท่านั้นทุกคนอ้าวเสียว โอ้ my god โอ้ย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  เอาเว้ย ก็ต้องวัดแล้ววะ ไปหนึ่งไปหนึ่งไปหนึ่งเอากระสุน AKM มันยิงก่อนที่เราโผล่ ล้มหนึ่ง ล้มสอง วู้ ไอ้เรนัว เรนัวตาย สวย MK มา ตัวแฝงต้องการความรวย เหลือเวลานิดเดียว อย่าแก้ปวดหนึ่งที เรนัวตายแล้ว ได้อยู่บอทอีก2ตัว โอเคสวยทุกคน ได้เรนัวครับ อุ้ยเกาะยังเต็มเต็มอย่างนี้หวานเจี๊ยบเอาไปก่อนตัวแฝงเราก็สามารถที่จะเคลียร์บอทได้ นะครับมี RPK ด้วยนี่ อันนี้ S12K ไม่เอา กระสุนไม่มีเวลาแงะว่ะ แงะเอาไปทั้งแม็กก่อนนะครับเอาไปเยอะๆในกระเป๋าไม่มีอะไร เราเน้นเก็บกระสุนก็ได้นะตานี้ยาเราไม่มีด้วย อันนี้ปืนอะไรอ่ะ เหลือเวลา2 นาทีครับทางออกเราอยู่แค่ตรงนี้นะครับผม
Let's extract here.
มีเวลาวิ่งโอ้โหต้องวิ่งเลยว่ะแต่ว่าหา RPK ก่อนได้ไหม ไม่ใช่อันนี้ AK 102 เซฟก็ยังไม่เปิดเฮ้ย จริงจังปะเนี่ยนี่ไง RPK เซฟก็ยังไม่เปิดอย่างนี้แสดงว่ามีสิทธิ์ว่าไอคนที่อยู่ข้างในโดนบอสยิงตายหรือเปล่า เหลือเวลา1 นาที มี RPK อีกสักกระบอกไหม VS บอท VS เซฟมันยังไม่กด หลงทางเลยไหมล่ะ เราหลงทางเลยปะล่ะทุกคน เอาวัดใจละ45 วินาทีกับการวิ่งออกไปข้างนอกกับ160 เมตรยาน้ำ1ป๋อง เอาว่ะวัดใจแค่นั้นแหละ <laughs> มาดูดิว่าเราจะรอดหรือเปล่าทุกคน เซฟเดียวพอ ขอลุ้นเซฟเดียวถ้าเราได้ของแดงก็มีโอกาสที่เราจะยังไปต่อได้นะทิ้งของไว้ก่อน16 วิสบาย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 ถ้าได้6ช่อง4ช่องอะไรพวกนี้เรา วิ่งได้เลยแค่นี้มันก็เกินค่าบัตรแล้วนะครับที่เราได้มาเนี่ยถือว่าคุ้ม4 3 2 1มาทุกคน1 นาทีกับการวิ่งไปออก แต่ของในเซฟขอลุ้นสักหนึ่งเฮ้ย6ช่องอย่าบอกนะ โอ้ my god ชิบหายแล้วไงชิบหายแล้วไงชิบหายแล้ว ไม่ต้องโชว์ ชิบหายแล้ว10 วิเอ้ย13 วิชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้วโอ้ my god 800,000โอ้ my god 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 วิ่งดิรออะไรอะวิ่งดิวิ่งดิแจ็ควิ่ง120 เมตร130 เมตรยาน้ำ1ป๋อง190 เมตร90 เมตรไหวชิวไหวชิวทุกคนไหวชิว ยาน้ำกินนึบโอเค เซฟข้างนอกยังไม่เปิดเหรอไม่สนแล้วไม่สนแล้วนี่ห้องบอทเหรอวะไม่น่าใช่เพราะก่อนหน้านี้มีคนเข้ามานะครับ35
Think you're doing here?
วิกับ30 เมตรโอ้สบายชิวโอ้ทุกคน ได้ทั้งเลอนัวได้ทั้งสิงโต Yeah let's go แฝงตัวนี้ออก800,000ครับผมสำหรับเกมแรกนะ เฮ้ยโคตรเอาเรื่องเลยว่ะแล้วได้ MK มาด้วยกระบอกหนึ่ง รวยรวยรวยคุ้มค่าบัตรแล้วครับสำหรับเกมแรกโอเคทุกคนสำหรับในรอบนี้นะครับผมลุงชิบะก็มากับเราด้วย ฉะนั้นแหละเป็นไง
อ่า <laughs> ซื้อบัตรก่อน
<laughs> ผมจะพาลุงชิบะไปซื้อบัตรราคา 300,000 ลุงซื้อหรือยัง
260,000 260,000ซื้อแล้ว
เอ้ยตอนนี้ 260,000 เอ้ยผมน่าจะมีบัตรอยู่แล้วนะครับผมเคยซื้อดองไว้เยอะอยู่ตอนมันราคา 220,000 นะครับ 230,000 อะไรประมาณนั้นคือมันเป็นราคาที่ถูกนะครับอันนี้ถือว่ากลางๆละกันแพงสุดลุงเคยเห็นเท่าไหร่
280,000ไง
280,000เออนั่นแหละก็น่าจะแพงสุดละมาโอ้แล้วรอบนี้เราเป็นไอ้ลูกซองไอ้แฝงลูกซอง
อืม อ้าวทำไมธงตยศเปลี่ยนวะเนี่ย
ไม่คาโมน่าไง
ตำบลหน้าปลอมโอ้โหแล้วลูกซองยาว
ไม่ที่เป็นคาโมน่าเพราะว่าเราเป็นตัวแฝงไงแล้วลูกซองอะไรเนี่ยเราจะฝากชีวิตไว้ได้ไหม <laughs> แล้วลุงปืน <laughs> ดูปืนลุงดิ
แล้วดูปืนเอ้ยอันนี้พอรูดขาได้รอได้ลุ้น
เอ อผมเนี่ยต้องไปหาปืนบอทเอาโอเคเอาเป็นว่าเราไปลุยกันดีกว่าครับผมทุกคน
ลูกซองดิ มันน่าจะให้สลัด ไป
มาเอาเป็นว่าเราไปลุยกันดีกว่าครับผมกับเกมที่2เมื่อกี้ถือว่าเรารวยๆกันไปแล้ว
แต่มันคือมาดู เอาทำไมสวิตช์
เฮ้ยเอ้าประตูเพิ่งกดเหรอเอาลุง เกิดมาประตูดัง
ห้องบอท ลุงว่าห้องบอท
ไม่ผมว่าเขาเพิ่งเคลียร์กันจริงๆลุงเฮ้ยผมเปลี่ยนปืนก่อน
เพราะว่ามันมีคนมากด ใช่ ตัวแฝง
แล้วมีตรงนี้มีเกราะ4นะครับทุกคน เมื่อกี้ผมเกิดมาแล้วผมเดินเลยแสดงว่าผมทำผิดกฎของตัวแฝงแล้วครับเฮ้ยแต่ว่าอันนี้นะลุงผมเกิดมามีเกราะ 4 เลยถือว่าโอเคอยู่อะไรนะ
ประเด็นคือเขายังไม่ฟาร์มเลย โอ้ลุงได้กุญแจ 70,000
ฮะกุญแจ 70,000 เลยเหรอ
เออมันยังไม่ฟาร์มอยู่ตรงเนี้ย
อ้าวสวยเท่ากับว่าลุงเราไปดูตรงประตูไหมค่อยๆไป
ใช่เราต้องไปหาตุบฟรีอ่ะเพราะว่า12 นาทีเขาอาจจะเก็บของแล้วกดสวิตช์ป่ะ
โรงพยาบาลยิงกันผมเห็นศพ ตรงนี้ก็มียิงบอทนะเนี่ยเอ้ยนี่ไงศพคนขอดูหน่อยศพตัวนี้โอ้ย
ยาแก้ปวดอยู่
อะไรอ่ะอ๋อหมวก 4ตกใจนึกว่าหมวก6มี
มีศพ
dog tag ลุง
ตรงนี้ได้ไงอ่ะ
มี dog tag เราเล่นข้างในได้นะเราออกข้างในเป็นแฝง
ไม่เราไม่ได้ออก dog tag อยู่แล้ว
ออก dog tag ได้
จะออกเหรอ dog tag
เออก็ได้อะถ้ามีโอกาสก็ออกได้เหมือนกันลุง
งั้นเอาปืนนี้ไปแล้วกัน
เพราะว่าข้างในมันจะได้ฟาร์มกระสุนรวดเดียวไงเอาไงลุงชิบะ
สี่ มาดิ ไปดิ
อ่ะผมเก็บไปประมาณนี้หูฟังเปลี่ยนครับ แล้วก็ในช่อง pocket มีอะไรไหม
มีศพอื่นอีกปะวะเดี๋ยวขอวิ่งไปดูศพนี้หน่อย
เออไปดูศพไปหาดูศพฟรีก่อนครับ
เผื่อได้เกาะไม่ใช่อะไรได้เกาะ
เฮ้ยตอนนี้ก็ 60,000 แล้วนะเรื่องตรงนี้มีศพบอท
เมื่อกี้พยายามหายาแก้ปวดเพิ่ม
อยากแก้ปวดผมมี นี่
ใช่ลุงมีอยู่ลุงมีแต่ว่าลุงหาเพิ่ม
ให้ไว้2หลอดคนละ2หลอดตอนนี้ผมมี2หลอด
ได้หลิกแล้วได้หลิกแล้วโอเคโอเค
เอาเป็นว่าเขาน่าจะเข้าด้านในว่ะเผลอๆเนี่ยเพิ่งกดแล้วก็ไปออกข้างในไว้แบบบวกกันข้างนอกเดือดๆแล้วออกข้างในอ่ะ
ได้หลิกแล้วครับ ผมฟรี อ๋อ เออว่ะเป็นไปได้ว่ะ
เอาไงดีวะเนี่ยเราค่อยๆไปแล้วกันนะคนดูมาถึงแล้วครับโรงพยาบาลผมเดาว่าน่าจะเป็นจุดเกิดเหตุ
เออว่ะ
มีศพไหมไปเช็คเลยครับ
เออ
นี่ตัวแฝงหรือกู้ภัยเนี่ย <laughs> นั่งหาศพ เฮ้ยบอท
ถ้าไม่มีตรงนี้แสดงว่าเขาบวกกันแค่ตรงกลางเอ้ย
บอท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 เนี่ยศพบอทเต็มเลยลุง
ตกใจ
มันก็ต้องมีคนเดินผ่านบ้างแหละผมว่านะ
โอ้แสดงว่ามันไม่มีการประทะตรงนี้ เขาไม่ได้พักตรงนี้
เฮ้ยเขาไม่ได้ฟาร์มลุงเอ้า warp
ใช่ไง
หิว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 เซฟเปิดแล้วอ๋อไม่มีเฮ้ยเขาไม่เปิดลิ้นชักเลย
ก็นั่นแหละแสดงว่าเขาไม่ได้มา
เอ้ยอย่างนี้ถ้าเกิดได้ข้างนอกฟาร์มข้างนอกก็รวยเหมือนกันนะเนี่ย แต่ถ้าเราอยากได้เซตคนนี่แหละประเด็น
ก็เดินเข้าไปข้างในบอทไม่ร้อง
<laughs> เออใช่ถ้าเราเดินเข้าไปข้างใน แต่ที่แล้วผมโชคดีตรงที่เขาไม่ปิดประตูนะเหมือนกับเขาจะตุยบอทอะ แต่ผมก็หาศพเขาไม่เจอหรอก
แต่เราก็ไปดิเมื่อกี้มัน1 นาทีปะหรือ1 นาที 40
ไม่รู้เลยพอเราเข้ามาแล้วมันก็ดังแอดแอดแล้วอะผม
เสียงมันดังอยู่ใกล้น่าจะเป็น1 นาที 40อ่ะ
โอเค
ไม่มีอะไร
งั้นเราก็ค่อยๆไปปะ ลุงมีกระสุนพอที่จะเคลียร์คนไหมผมมี BP AK
หนี เนี่ยลุงมีแล้วเนี่ย
BP บอกว่าขอเช็คก่อน เอ้า PP โอ้โห ไปหาศพบอทกระสุน4ด่วนๆเลยเฮ้ยลุงหา
มีพี
RPG เลย คือถ้าเกิดตัวแฝงเนี่ยมากับเพื่อนก็จะโอเคหน่อยนะทุกคน
ของแทบไม่มี โอเคมอ
ในกรณีคนเล่นตัวแฝงมันก็จะโอเค แต่ถ้าเกิดเป็นคนโดนเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่อ่ะอันนี้ก็น่าจะเป็นกระสุน 4
ศพไม่มีเลยแสดงว่าปะทะกันฝั่งนู้น
ใช่หรอ แล้วตรงนี้ประตูเปิดไหมอะลุงค่อยๆย่องไปดูดิ
เนี่ยลุงเดินไปดู
อันนี้กระสุนอะไรเอ่ย M80 ครับ
แต่ลุงกลับคิดว่าอะไรรู้ป่ะ ลุงคิดว่ามันเป็นห้องบอท
ฮะ บ้าห้องบอทแล้วใครจะกดประตู
ก็คือตัวแฝงด้วยกัน
<laughs> เออแล้วข้างในมัน
คือคนอาจจะออกไปแล้วอ่ะ
ก็ไม่ได้ยิงอะไรนะ โอ้ยยิงบอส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  RPK
เฮ้ยยิงแล้วยิงแล้ว ใช่ไหมล่ะลุงกำลังคิดว่ามัน
ลูกน้องบอสนั่นน่ะเหมือนตามเมื่อกี้ผมก็เจอบอสอยู่
ตรงนี้มี FX แต่ยศตรงนี้มีเซฟบอท
โอเคเดี๋ยวผมค่อยๆไป
กดไปแล้วตอนนี้กดไปแล้ว
ตามลุงไปครับทุกคน โหแล้วผมเป็นฟอร์เนี่ยนะ ให้ <laughs> แล้วโคตรดีดเลย
นี่ไงเอา MCX ศพเนี้ย MCX
Watch this
น่าจะ A1
เฮ้ย
location.
MCX A1 เอา
แต่ลุงมีแม็กเต็มแค่แม็กเดียวนะตอนเนี้ย BP อ่ะ
BP เหรอโอเคเฮ้ยใครเปิดประตู
โอ้ ลุง
ลุงเหรอ
เนี่ยเขาปิดประตูอ่ะตยศ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรรอดูสถานการณ์แล้วค่อยเปิดประตูไปบวกทีเดียวลุง เฮ้ยมีพิมพ์ดีดในนี้เอาศพบอท
เฮ้ยมีระเบิดหนึ่งลูกเขาทิ้งระเบิด
A1 เกือบเต็ม เฮ้ยระเบิดต้องใช้ลุงระเบิดต้องใช้ของดีตัวแฝง
เนี่ยเขากำลังวิ่งอยู่ข้างล่างตยศ
ได้ยินแล้วได้ยินแล้ว
มาตรงประตูแล้วเขามาตรงประตูแล้ว
ลุง
เขากดบล็อกเกอร์กลาง
ฮะเขาเปิดกลางเฮ้ยเขาจะออกกลางเหรอเฮ้ยไปดักกลาง
ใช่มีสองคน
ลุงดักตรงนี้ไว้งั้นเราแยกกันเล่นเลยไหมหรือว่าลุงจะไป
ได้ มีสองคน ได้เดี๋ยวลุงดักนี้ก็ได้
โอเค
มีสองคนนะบอกก่อน
ที่ผมต้องทำอย่างนี้เพราะว่าเขาอาจจะออกไปดู safe ตรงกลาง แต่ออกข้างในเข้าใจไหม
ก็อาจจะใช่
เดี๋ยวผมจะไปดัก
อย่างนี้เขาไม่มี dog tag ออกเหรอแสดงว่ามันตัวแฝงปะเนี่ย
มันยิงบอทนะ
ก็เขาอาจจะเคลียร์บอทตั้งแต่แรก
ไม่รู้มันอาจจะเอากระสุนบอท
หรือไม่ก็อาจจะเป็นผู้เล่นนี่แหละแต่เป็นผู้เล่นไม่เหลือ
เดี๋ยว ดักกันไว้คนละทางเลยแล้วกันโอเค
ลุงอยู่ฝั่งนี้ละ
เอาแล้วไงทุกคน
เขาอาจจะได้ยินเราเดินมา
นี่ครับพรรคพวกของเรานะครับตัวแฝงถ้าเราไม่ยิงมันมันจะไม่ยิงเรา
เออ
ผมจะอยู่ในจุดที่สามารถ เล็งเขาได้นะครับผมถ้าเกิดเขาเดินออกมา หรือว่าเขาอยากมาดู safe จริงๆวะ ขอแวะดู safe หน่อย safe ล็อกนั่นน่ะ อ่ะเดี๋ยวดักไว้ตรงนี้ดีกว่า รอรูดเลยครับ2 magazine เรา
มาตรงประตูลุง
เอ้าลุง
โอ้เอเลี่ยนตรงรถ
เอเลี่ยนเหรอ
เออเอเลี่ยนเกาะเขียว
โอ้ my god แล้วผมจะไปยิงอะไรได้วะเนี่ย
ลุงบอกเลยเอเลี่ยนเกาะเขียวลุงเล็งหัวเขาเลยเมื่อกี้แต่ว่ายิงไม่เข้า
เวรกรรมแล้วคนดูถ้ามันจะตุยก็ไม่เป็นไรนะตานี้
ลุงว่าลูดขาไปเลย
เออต้องเล็งขา
เกาะเขียวแล้วเกาะเขียว
อยากเอาลูกซองลูดขาเลยเนี่ยแบบปุ้งปุ้งที่ขาได้ไหม
เออ
กลัวไม่ตาย
กลับมาละยิงลุงเสร็จมันกลับมาละ
เออมันกลับมามันกลับมา มันคงไม่เช็คมุมผมนะ
มีสองคนอ่ะและ คนแรกคือเอเลี่ยน
ขอให้ผมลูดขาตายภายใน30นัด2ตัวไฮไลท์สวยๆไป <laughs> จะเป็นไปได้ไหมวะเนี่ย
เอาจริงถ้ายิงไอตัวเอเลี่ยนได้อ่ะ สับเซตได้เนี่ยมีสิทธิ์สู้ได้เลยอ่ะ
โอเค
ประเด็นคือมันเกาะหกเนี่ยรถเกาะหกเขียวอ่ะ
แล้วมันไปทางนู้นวะ
ไอ้ยมันอ้อมมา
เอามันอ้อม
จริงๆแกไม่ต้องย่องแล้วก็ได้บอดมันขยับมาแล้ว
ได้บอทมาขยับ
เออเดินปกติ
เอาไงดีวะเนี่ย มันไปนู่นนะดิ
น่าจะใช่บอดหันอยู่บอดเอาเรดาร์หันไป
บอทเออนี่เราเนียนเป็นบอทเราเนียนเป็นบอท เฮ้ยบอทบ้าอะไรมีสองปืนทิ้งปืนดิ
แต่แกมีปืนสองกระบอกนะ ใช่แกมีสองกระบอกนะ
ไปเนียนเนียนเนียน
เดินตามบอดไปเลยเนี่ย
ตามบอทไป <laughs>
มันเก็บบอดอยู่เปล่า
แอบมาตัวแฝง สุดเล่าเฮียเนี่ยตะโกนด้วยเออ
มันจะออกมาทำไมอ่ะ
นี่สุดเล่าเฮียเฮ้ยบอทวิ่งดิ
อ่านบอดยิงละ แต่ลุงสงสัยมันจะออกมาทำไมอ่ะมันไม่มี dog tag อะดิ
มันไปออกนู่นเหรอ
เออนั่นไงนั่นไงเฮ้ยจะชุด
บอท
บอดมันหัน
อุ้ยอู้พวกพักพวกผมพักพวกผม
แค่จะบอกว่าบอดมันหันเดินตามมัน
เออพักพวกผม
เนี่ ยโอกาสมาแล้วเนี่ย
พักพวกผมพักพวกผม
ซ้าย มันวิ่งไปตรงสะพานตรงสะพานเมื่อกี้บอดไปยิงตรงสะพาน นู่น
เห็นแล้วเห็นแล้ว
วิ่งเลยวิ่งไปเลย
ไม่เป็นไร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 คุมสถานการณ์ไว้อยู่ 4นาที
มันจะไปเอาเหมืองมันจะไปเอาเหมืองมันไม่มีนี่เขาเรียกอะไรนะ
คุมสถานการณ์ไว้ก่อน 4นาที
มันเอง เคลียร์ละ เฮ้ยคนละตัว สุดพอไหมเนี่ย โดนอยู่จังเชื่อง่ายอยู่
มันจะเข้าไหมเนี่ย
ถ้าได้ตัวนั้น ที่แกยิงไม่เข้านะเมื่อกี้มันขาวๆอ่ะ
เออมันขึ้นขาวเลยอ่ะ
เอเลี่ยนเหรอ เอเลี่ยนอะดิใกล้ตัวเดียวกันกับลุงอ่ะแต่ว่ามีตัวเดียวเหรอ
ไปไอ้บอท แก๊งบอทเราลุมมันมันไม่รู้หรอกว่าเราคือคนไหนยิงมัน เออ
เนี่ยมันเกียร์เลยมันเอาคืนเออมันนึกว่าไอ้ตัวนี้ตายแล้วเดิน
มันไปนู่นแล้วเหรอ
มันก็เดิน
ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ มันโดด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 
โลแล้ว บอดเป็นโล่ เสียดายตัวลุงนี่ระเบิด
ระยะมันไกลไป มันอยู่ข้างหน้าเรา30 เมตรสุดท้ายปะเนี่ยโอ้ครึ่งเดียว โอ้ดิชิต โอ้ยเอเลี่ยน
ใช่ไหมล่ะตัวเดียวกับลุงแต่ว่ามีตัวเดียว วัดหน้าไปเลยก็ได้ใช่ไหมยิงขาไม่พอหรอกกระสุนนะ
ใช่กระสุนไม่น่าพอ
แล้วแต่แกเลย วัดหน้าเผื่อมันทะลุมันอาจจะเกาะแตกแล้วก็ได้
อย่าเห็นแล้ว
เห็นแล้วมันรู้แล้ว
ไม่รู้ไม่รู้มันไม่รู้ เฮ้ย
เกาะแตกเห็นแล้วลุงบอกแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย อวกาศ
เกาะมันแตก ลองไปดูดิ
โอ้ my god เกาะแตกจริงลุง
แตกไหม
แตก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 
เพราะลุงยิง ใช่มันลุงยิงไปเยอะมากเลย
โอ้ my god เดี๋ยว
รู้หรอ แล้วเดี๋ยวนะแล้วเกาะทำไมมันแตกเร็วจังมันสูทับอะไรเนี่ย
โอ้มีกระอ๋อกุญแจให้ลุงเฮ้ยนี่ไงกระเป๋าเก่ามันเฮ้ย900,000ลุงไปไหนดีวะเนี่ยออกอยู่ไหน
ออกเลยออกเลย
ได้ออกแล้ว ตัวแฝง900,000กำลังหาทางออก
ตัวอะไรวะ
โดนเอกยิง
เพื่อนเขาเหรอ
น่าจะเพื่อนเขาสองตัวที่ลุงบอกไง
แต่ใครจะไปรู้ว่ามันจะ
ว่ามันจะช้าหรือมันจะอะไรแตกครับผมรอบนี้900,000หายวับไปกับตา
เป็นเอ็กอะ
เฮ้ย
855 A1 ก็แย่แล้ว
10 นาทีอีกแล้วไม่ลอง reload ก่อนลอง reload ก่อนลอง reload ก่อน
855หมดเลย
ใช่เหรอ3แม็กเลยเหรอ
มันหลอกอยู่
ไม่เป็นไรลุงไปยิงบอทตัวเดียวก็ได้แล้วลุงเอากระสุนสี่แต่ผมเนี่ยต้องเปลี่ยนทั้งปืนเฮ้ย
แต่ยศประตูน้ำหมายเลข2 ยังไม่เปิด
อยู่กับผมอยู่กับผมอยู่กับผมเลย
ไปรอบด้วยไปด้วยคนเหรอ
มันโดนยิงตาย
ดักปะดักปะ
มันโดนที11ยิงตาย
ตัวแฝงยิงแน่เลยเราดักดิ
ลุงมาดักเลยลุงมาดักนะปืนผมไม่ไหว
เนี่ยลุงมาแล้ว ลุงอยู่หลังแก
มันอยู่ ปืนผมไม่ไหวกับมันลุงมันยิงคนตาย
นี่ไงลุงอยู่ตรงหลังแก กระสุน5ไอ้กระสุน3มันมาฝั่งไหนวะ
นี่มันอยู่เนี่ยมันอยู่ข้างๆเนี่ยมันอยู่ด้านล่าง เอาดิลุงไปดิ
ลุงจะมาแล้วเนี่ย
ปืนผมโคตรกาก
แกเดินผ่านลุง
เป็นมีหน้าหมด เฮ้ยลูกหมด
ไอ้
อ้าว
เฮ้ย กระสุนหมดแต่ยศมันติดหิน
โอ้แล้วผมยิงไปอีก
ลุงกำลังวิ่งเอายิงมัน
มันใช้ที่เป็นอีกแล้วไอ้หมอนี่มันได้อาวุธสุดปลายมา ลุงยิงมัน
โอ้โห อะไรไม่รู้ยิงไม่เข้า
ผมยิงมันไปอีกผมยิงมันไปอีกลุง
ยิงไม่เข้าครับยิงไม่เข้าเลยครับ
ผมก็ยิงมันไม่เข้า
แต่ยศมันคือตัวแฝง
ใช่มันคือตัวแฝงเหมือนเรา
เก็บเกาะ
เอ้ย
สวยไม่รู้เกาะอะไร
ไม่ผมต้องยิงขาผมกระสุนยูเอ็นกาก
ที่จริงอ่ะลุงอ่ะต้องยิงขามันเกาะไม่เข้าเลย
อุ้ย 300,000
เดี๋ยวมันนับปืนก็
อุ้ยฟอเซต6ไอ้เซต5
แต่ว่าแล้วยิงไม่เข้าลุงต้องยิงขามันที่จริงอ่ะตั้งแต่แรกอ่ะ
ฮัลโหล
อ้าว
อุ้ย600,000ลุง
ออกเลยออกเลยออกเลย
อ้ารวยอีกแล้วไอ้บ้าที 11กระบอกเดียวมันเอาเราเกือบตายลุงไปออกเลยไม่สนแล้ว
ออก ตัวแฝง 600,000คุ้มแล้วไป
Let's extract here.
ครับ
หมวกเขาลดหมวกเขาลด
ลุงยิงหัวตั้งแต่แรกเลยตั้งแต่ที่เขานั่งเก็บอ่ะแล้วมันไม่เข้า
นี่ผมเก็บ MCX ไปให้ลุงผมเก็บ MCX กักๆไป
ไม่ต้องเก็บไม่ต้องเก็บไม่เอา ไม่เอามันคืนตัวแฝงให้ด้วยเหรอวะไอ้ถึงมันคืนเพื่อนตัวแฝงให้นายด้วยเหรอ
<laughs> มันคืน
ไม่ต้องเอาไม่ต้องเอาแกไปเก็บของอื่นเลย
อันหนึ่ง โอ้ยของแต่งโคตรเยอะหน้ากากแก๊ส
เจมเล่นตัวรอง
อ๋อมันยิงบอสข้างในมาลุง
ไม่มันไปเก็บคนอื่นมาแหละมันไม่ได้เป็นคนยิงหรอก
เออแต่ว่าไม่หมายถึงไอคนที่มันโดนที11ตายก่อนหน้านี้
แค่มันยิง มันแค่ไปยิงคนนี้แหละมา
เฮ้ยประตูน้ำหมายเลข 2อ้าว
ลองไปพูด ใช่ใช่ถ้ามีกุญแจไปประตูน้ำหมายเลข2มี
เลี้ยวดีกว่า
ยังไม่เปิดหมดแล้วเนี่ยโอ้โหลุงยิงหัวไป2 นัดไม่เข้า
ต้องหน้าอย่างเดียวจังหวะนั้นอะ
เหลือ 8 อ่ะ แต่ยศลุงยิงหัวเหลือ8
แล้วผมต้องเอา UN ยิงขาเรื่อยๆอะแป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 ะโอ้โหแล้วนัดเดียวด้วยนะปืน
ใช่ใช่ยิงขาถูกละ เพราะว่าถ้ามันกระจาย damage นิดนึงมันก็แตกแล้ว
ใช่เอ้ยประตูน้ำยังไม่โดนเปิดลุง
ก็ใช่ไงก็ลุงก็พูดไปแล้วไงเมื่อกี้ว่าไปเติมน้ำดี
สวยเลยงั้นเราก็เปิดเราเป็นตัวแฝงที่เรามีเงินแล้ว
เสียงต่อ
ตัวแฝงที่มีเงินนิดหน่อย
ไอเจมเอาตัวรองมาเล่นเหรอไม่เห็นตัวแกรอ
เฮ้ยกาน้ำชา
อ้าว
เอา
รวยไฮไลท์
แฝงรวย
ไฮไลท์ดิ
<laughs> ล้านหนึ่งลุง
ตัวแฝงถ้าได้ของแดงเนี่ยมันล้านหนึ่งอยู่แล้ว
อะไร โอ้ my god ว้าวนี่มันเสียงลุงลอยมาเลย
แต่
ผมไปออกแล้วผมไม่สนแล้ว
แม่เป็นไง เสร็จอะไรไปเล่น
อย่างน้อยถ้าเอากุญแจอะไรเปิดก็ได้ของแดง
ผมออกแล้วตัวแฝง1 ล้าน นุชิบะ ฮ่าฮ่า
ได้อัดคลิปหรือเปล่าเหอะ
ไปได้อะไรมาวะน่ะ
ได้การน้ำชาด้วย
ไม่ได้อัดคลิปหรือเปล่า
อัดเล่นไป7 นาทีอ่ะเกมเหลือ10 นาทีมันยังขึ้นว่าผมรีบจบสภาพ
อีกรอบ